ดอกนี้คูณสิบ ปึบค่ะไฮนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะจ๊ะกำไรหมอหมอหน่อๆอยู่แหละ เออ นี่ตัววายลง แบบนี้หวานเจี๊ยบหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะจ๊ะ เออ ต้องมาแบบนี้ดิไอ้
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะนั่นก็คือจอมโจรนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่จอมโจรของเราจะแจกดีแค่ไหนนะจ๊ะจะรอดหรือว่าจะร่วงพางบมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทตกด้วยเบ็ดห้าสิบมา สักสิบหมุนให้เขารู้ไปเลยว่ากำไรหรือว่ากำหมัดนะจ๊ะ ว่าไงต่อดูพี่ดอกนี้ตัววายมา ปึ้งสิบบาทวะซ่านคูณสามเอาหน่อยดิไม่จ่ายให้เขารู้ไปว่ามันไม่จ่ายครับ เจ็บจี๊ดดอกเดียวรู้เรื่อง ว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้เออยี่สิบสองบาทถือว่าสวย อันนี้ตัวไวมาแบบนี้ปรับเข้าให้นี่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะจ๊ะ เออมาอีกแล้วสามสิบบาทว่าไงต่อคูณห้า ตัวไวมาแบบนี้ปึ้งเออหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเด้อจ้าเด้อถือว่าสวยอยู่แหละ มาอีกแล้วดอกนี้ว่าไงต่อจ๊ะ เออเต็มแผงหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทสวย ดอกเรียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกก้อนโตมาปึ้งนี่หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าบาทเด้อจ้าเออกำไรมาเหมาะหน่อๆเลยทีนี้เออสวยมากแม่เลิศ กำไรถือว่าสวยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าว่าไงฟรีเข้าหรอ อย่าบอกนะว่าฟรีเข้าอ่ะเออ นี้สเก็ตตรงสเก็ตตุ้ย นี้สิบบาทวะสั้น เออนี่ฟรีเข้าดิโหอดใจ อดไม่ไหว ร้องเพลงไม่เป็นแต่อยากร้องนะจ๊ะ ยังไงนี่จะวายมาอีกแล้วหกสิบบาทว่าไงคุณห้าดอกนี้ free spin จะเข้าบอหนอ นี่แน่โอ้โหไม่จ่ายมาดอกนี้สิบสองบาทถือว่าสวย มาสเก็ตตรงสเก็ตตุ้ยนี่ฟรีมาว่ะ free spin มาเฉยเลยนะจ๊ะรูพี่สามมาแปดหมุนเริ่มเลย เริ่มเลยละกันนะจ๊ะไม่รีรอเนาะพี่พี่เนาะเออ ให้มันรู้ไปว่าซีได้กำไรหรือว่าซีได้กำมัดนะจ๊ะมายี่สิบบาทว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้มาสิบห้าบาทยังไง เออห้าสิบบาทก็มาว่ะ นี่ดอกนี้ปรับเขาให้ห้าสิบบาทว่าซ่าน เกินไปเปล่าอ่ะ เกินไปหรือเปล่าอ่ะนี่ free spin เข้าซะโดยประเด็นปึ้งนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทเด้อจ้า นี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทสวย ปั๊บห้าสิบบาทได้คูณสิบเอาเรื่องเอาจ๋า เออ เว็บนี้ถือว่าดีนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ ใครที่อยากได้เกมอะไรอยากได้เบ็ดอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่เนาะ มาดอกนี้เงินรางวัลนี้ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะจ๊ะ เงินรางวัลก้อนโตเด้อ มา ดอกนี้ ปึ้ง อันนี้ สามร้อยยี่สิบ นะจ๊ะ ถือว่าสวยมาดอกนี้ สิบห้า บาทว่าซ่าน ดอกนี้คูณสิบ ปึบค่ะไฮนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะจ๊ะ กำไรหมอหมอหน่อๆอยู่แหละ เออ นี่ตัววายลง แบบนี้หวานเจี๊ยบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ เออ ต้องมาแบบนี้ดิ อันนี้มาปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บมาน้อยจังเลยนะจ๊ะ แต่มาแบบนี้ก็คือชอบชอบกำไรหมอหมอเด้อจ้าเด้อ อันนี้เนี่ยไม่จ่าย มา ปีข้าวทั้งที ได้กำไรมาตั้งเยอะแล้วอะ เออ เดี๋ยวก็ต้องขอตัวนี่ขอตัวไปถอนตังแล้วปะ กำไรหมอหมอเออ นี่ยังไงดอกนี้ ปึ้ง เงินรางวัลรวม โอ้โห ดอกเดียวกำไรอะครับ สี่พันสามร้อยสิบ บาทมาซ่าน มันไม่ธรรมดานะจ๊ะลูกพี่จ๋าเออ อย่าบอกนะว่าฟรีเข้าอีกอะ ถ้าไม่เข้านี่ขอตัวไปถอนตังค์แล้วนะ กำไรหมอหมอนอนๆแล้วนะจ๊ะ ปึ้ง นี้ เก้าสิบ บาทถือว่าสวยนะพี่ๆนะ เออ มา สามสิบเจ็ด บาทนะจ๊ะ นี้ สิบสอง บาทว่าซ่านโอ้โห เน็ตกระตุก โอ้โห ต้องขอตัวไปเติมเน็ตแล้วแหละ ดอกนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถือว่าสวยยอดเยี่ยมมาก นี้แน่ เออ หนึ่งพันสามร้อย บาทหวานเจี๊ยบ โอ้โห ก้อนโตมาปึ้ง สองพันสี่ร้อย กว่านะจ๊ะ แอร์เราก็ได้กำไรมาเยอะแล้วนะ ก็ต้องขอตัวไปถอนตังก่อนนะจ๊ะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะพี่ๆนะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ